ก็ขอสวัสดีชาว Roblox กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Age Empire กันนะครับมันก็ไม่มีอัปเดตอะไรนะครับ แค่อยากเข้ามาเล่นนะครับ ก็จาก EP 2 นะวันนี้เราจะทำให้ร้านมันใหญ่ๆเลยนะ ก็หลังจากที่เราทำ EP 2 ไปนะครับ หลังจากที่ห่างกันหายเหินไปนานนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำนานนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำเกมใดนะครับ ก็ โอ้โหห่างนานมากขี้เกียจเลยนะเพราะว่าไม่รู้จะหาเกมอะไรมันก็ใน Roblox มันก็มีแต่เกมน่าเบื่อนะครับ ก็ถ้ามีเกมสนุกก็อะไร All Star อะไรพวกนี้ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้ก็ขออภัยเรื่อง EP 1ด้วยนะที่ผมบอกว่ามันเป็น ไอ เขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงอะครับ แต่มันไม่ใช่นะ มันเป็นลูกค้าพวกลูกค้าที่จะเข้าร้านนะมันมีเปอร์เซ็นต์เข้าร้านนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ผมได้ไปหาข้อมูลเนี่ยครับ เห็นไหมครับเบคอนนะครับ มันก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะครับ หรือเปล่าครับ เพราะว่าผมไปดูหาข้อมูลมาแล้วนะจากช่องพี่มาคุมานะครับ ก็นี่ก็จะเป็นสุ่มหานะครับนี่ครับก็เดี๋ยวค่อยมาสุ่มกันนะครับ ตอนนี้เราขอทำร้านให้มันใหญ่ๆก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่183นะครับ183เราสามารถขยายร้านได้ สามารถนั่งโซฟาได้อะไรพวกนี้นะครับ เราผมสุ่มอันนี้เลยก็ได้นะครับ เท่าไหร่นะ ถ้าสุ่มแบบ3อันนะ เราต้องสุ่มแบบอันเดียวนะ ได้ไอ้นี่ครับ มันยังมีบั๊กนิดนึงนะครับ บั๊กเรื่องของไอ้นี่ครับ สุ่มแล้วมันจะเห็นตัวนะครับเนี่ยผมสุ่ม200เลยนะ ได้แรครับ นักดับเพลิง นี่ครับ ได้ระดับแรนักดับเพลิงนะแล้วมันก็จะมีนะครับนี่ครับ แล้วเราก็รอคนเข้านะ ถ้ามันเข้าแล้วมันจะได้เงินโบนัสพิเศษนะคะ หรือเปล่านะครับที่ผมนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เก็บเงินนะครับ ช่วยเก็บเงินก็ได้นะครับ ช่วยซ่อมนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันทำงานกันช้านะครับเราก็อย่าเพิ่งไปเก็บนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตู้เกมเข้าร้านเพิ่มนะฮะ เพราะว่าตอนนี้รายได้เรายังไม่ได้เยอะเลยนะ เพราะว่าถ้าเราได้รายได้น้อยถ้าเราซื้อน้อยมันจะได้รายได้น้อยมากเลยนะแบบเราก็จะต้องซื้อ ของไอ้นี่ดีไหมครับ ผมขอดูก่อนนะครับ นี่ ซื้อสัก2อันนะครับ ตอนนี้ได้มีอยู่ได้มา400กว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว กดตู้คีบนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอามาวางใกล้ๆกันเลยนะครับ เราซื้อตู้คีบเนี่ยแล้วผมจะวางเป็นชั้นๆอย่างนี้ผมจะวางมาอย่างนี้เลยนะ มันดีนะ ผมคิดไว้แล้ว ผมตั้งแบบทุกอย่างแล้วนะ ว่ามันแบบน่าดีสุดแล้วมั้ง เดี๋ยวผมค่อยมาตกแต่งอีกทีนะครับ ส่วนโซฟาก็ผมยังไม่รู้นะ เดี๋ยวผมค่อยมาหาข้อมูลให้ใหม่อีกรอบนะ ว่าโซฟาเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ แล้วก็ หาเงินก่อนนะครับ เราก็สามารถไปสุ่มได้นะครับสุ่มผมไปสุ่มเลยดีกว่า ผมอยากได้ประมาณตัวสีม่วงครับ สีเขียว uncommon นะครับ Polish Gold นะครับ ครับผม เนี่ยมันก็จะมีสุ่มเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะครับ เปอร์เซ็นต์เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ซื้อของตกแต่งนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าของตกแต่งมันช่วยอะไรได้นะครับผมมันอาจจะเพิ่มลูกค้าก็ได้ นะครับ เปิดบอก หาดูก่อนนะครับว่าจะซื้ออะไรดี นะเคฟพี่น้องประชาชี โอเคนะไม่มีอะไรน่าซื้ออีกเรื่องเชิงผมจะมาบอกกิจคร่าวๆนะกันนะครับ การเล่นเกมนี้นะ ไม่ อ้าวเป็นไรเนี่ย อ้าวมันเพิ่มไม่ได้ครับทุกคน อยู่ดีๆก็เพิ่มไม่ได้อ่ะเนาะ โอ้ผมงง อยู่ดีๆเพิ่มไม่ได้ครับเดี๋ยวค่อยซื้อทีเดียว ซื้ออย่างนี้นะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอมาแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับเข้ามาอีกละเข้ามาอีกรอบแล้วนะครับเมื่อกี้น่าจะเกิดการบั๊กขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูอีกก่อน ช็อปโอ เคนะน่าจะเกิดการบั๊กนะครับเข้ามาอีกรอบนะเพิ่มได้ยังไม่ได้แสดงว่าต้องรอให้เงินมันครบก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเกร็ดความรู้นะครับว่าถ้าสมมติว่าเรานะครับ อัปเกรด ต้องมี10อันนะครับมันก็จะได้ตู้ทองพอเราตู้ทองเสร็จก็จะได้ มันก็จะได้ตู้อะไรวะตู้แดงนะครับ มันก็จะเพิ่มเงินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีสิทธิ์ได้ลูกค้า VIP ด้วยนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ผู้สร้างอันเนี้ยไม่ได้ของเลตเตอร์ลองกันนะครับผมไปดูมาแล้วนะครับ เนี่ยครับแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ ไปซื้ออันนี้ด้วยนะเพราะว่าผมแนะนำให้อัปเกรดดีกว่านะครับได้กี่อัน2อันนะครับ2อันตอนนี้มี3นะครับเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หรือไม่แน่ถ้าเราอยากให้เร็วๆนะครับเราขายไอ้เนี่ยเราเอาไอ้เนี่ยออกนะครับ1 2 3นะครับ4 5นะครับ5ยังไม่พออยู่ดีนะครับเพราะว่า5มี5ใช่ไหมครับในนี้มี5แล้วเพิ่มอีก2ก็ยังไม่พอนะผมแนะนำว่าตั้งไว้ก่อนนะครับอย่าเอาออกนะครับเพราะว่ามันจะไม่แล้วก็ค่อยเก็บตังค์ซื้อเอาเองนะครับ แล้วก็นั่งเก็บตังค์นะครับเก็บตังค์ทำแบบนี้ไปเลยนะครับ นะครับ ซ่อมให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับมันก็จะมีลูกจ้างมาด้วยนะลูกจ้างผมซื้อ3อันนี้ไปแล้วใช่ไหมครับจาก EP ก่อนๆครับ ส่วนไอ้นี่ครับสามารถเปลี่ยนได้นะผมจะเปลี่ยนนะ มันจะดูไม่หลากหลายขึ้นนะช่องผมเนี่ยเกี่ยวกับทำอาหารเคยทำอาหารนะผมจะเอาเป็นสีเขียวนะ แล้วก็ไอ้นี่ผมชอบกินเผ็ดก็เอาสีแดงนะผมชอบสีแดงด้วยแหละ อ่ะ แดงแป๊ดไปเลย ส่วนไอ้นี่เป็นอะไรไม่รู้ผมเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันชอบสีฟ้าร่มรื่น โอเคนะส่วนอันนี้น่าจะเป็นเพหนังอะไรพวกนี้นะโอเคมันก็จะได้โอ้โหสร้างสรรค์มาก บอกเลย นะ เกรดวิทยาศาสตร์ผมได้เกรดเสียบอกเลย โอ้ยเครื่องแม่งพังบ่อยอย่างวะมันสงสัยหัวร้อนกันเลยเปล่า เด็กเกรียนหัวร้อน โอเคนะตอนนี้มีอยู่100ไปซื้อกันเลยนะ แล้วก็สามารถกดแม็กได้นะเนี่ย กดแม็กครับ4 อันเอง ก็ดูก่อนนะว่าเรามีอยู่เท่าไหร่นะตอนนี้มี7อันนะครับ7ขาดอีกประมาณ3นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครสงสัยว่าทำไมไม่เติมเกมล่ะทำไมไม่เติม ไม่มีเงินนะครับ นั่นแหละครับ ถ้าใครสงสัยก็อย่านะครับผมไม่มีตังค์เติมถ้าผมมีก็เติมไปนานแล้วนะโอ้โหอันนี้ก็ใหญ่เกิน โอ้โห อุ้ยเขาทำแบบนี้เร็ววะเนี่ย เอาว่ะเหมือนเขาแบ่งสล็อตด้วยนะเนี่ยอุ้ยแหลกแหลก โอ้ยแหลกถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะ อ้าวคืนไม่ได้ ถ้าแหลกก็ขออภัย ด้วยนะครับตอนนี้คือแหลกมาก เฮ้ยอยู่ดีอ๋อนี่สามารถ teleport ได้ teleporting the world of Nepal ออกก่อนดีกว่าค้างเอ้ยแหลกมากเลยตอนนี้ นี่ครับแล้วก็ เครื่องพังอีกแล้วได้ยินตอนออกมานะครับ แล้วก็รอตังก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บตังเลยก็ได้นะ เนี่ยเก็บตังค์ครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมได้ตังมาครบแล้วนะครับเราซื้ออะไรพวกนี้ครบนะครับโอเคนะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้อัพตู้ทองนะครับนี่ครับเราอัพได้เลยนะมีครบ10อันแล้วนะครับไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นนะครับกดปุ๊บนะฮะนี่ครับกดเลย คอม อ่านก่อนคอมบรีชนะครับกดไปเลยครับโป๊ะ นี่ครับเราก็จะได้มาแล้ว1อันนะครับถ้าอยากได้นะครับก็จะกลายเป็นตู้ดำๆนี้นะครับเราก็ต้องขาดอีก10อันนะครับ ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ตู้แดงอ่ะเอาขออภัยด้วยนะครับผมน่าจะดูผิดนะ ก็ขออภัยด้วย มันก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะคะว่าถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมตั้งให้ดูเลยนะครับ นี่ครับกดเกมนะครับแล้วก็กดนี่โอ้โหมีสละมีสิริมงคลขึ้นเลยโอ้โหแสงจ้ามาก มันจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะ7 บาทใช่ไหมครับที่ผมเห็นนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อของตกแต่งก่อนก็ได้นะครับของตกแต่งนะครับ อันนี้ของตกแต่งน่าจะเพิ่มให้คนเข้าร้านมากยิ่งขึ้นนะครับ อ๋อมีชั้น2ด้วยนะผมลืมบอกไปนะมีชั้น2นะครับโอ้ มีโอกาสได้ของดีขึ้นนะชั้น2ก็ยังจะไม่มีอะไรนะเหมือนเพิ่งเปิดนะครับเกมนี้เพิ่งเปิดนะครับลืมบอกนะครับเกมนี้เปิดครับยังไม่ได้เปิดนานนะครับก็เปิดได้ไม่กี่วันเองนะครับ ผมอยากจะซื้อเกมอยากซื้ออันนี้นะ2,500ต้องผ่านอันนี้มาก่อนใช่ไหม ผมยังไม่ได้ซื้ออันนี้ใช่ไหมผมซื้ออันนี้ก็ได้นะแต่ผมซื้ออันนี้ดีกว่ากดใหม่ไปเลยผมซื้อมา3ตู้นะคือถ้าเราอะเอาของถูกก่อนก็ได้นะมันก็ได้เหมือนกันนะก็เก็บเงินเร็วเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาของถูกมาวางก่อนนะครับยังไม่ต้องเอาของแพงนะฮะตอนนี้ไม่มีตังค์นะครับ นี่ได้27 บาทไอ้21 บาทเลยนะครับเห็นไหมครับมันได้เงินเยอะมากเลยนะ เห็นป่ะทุกคนดีมากเดี๋ยวต้องนั่งฟาร์มถ้าท่านมีเงินเยอะขึ้นก็ไม่ต้องตกใจนะ ผมน่าจะ AFK แน่นอนนะครับ ตอนนี้มีอยู่49นะครับ464ผมสุ่มอันนี้ดีไหม อันนี้ดีไหมครับสุ่มไปหนึ่งครั้งนะครับกดดีละ อ๋อต้องมีอุ้ย uncommon กิวโวกิวเวอร์โอ้ผมขออภัยด้วยนะที่ผมแบบว่ากากอังกฤษนะเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับ นี่ครับเราก็ได้ตู้มาอีกตู้หนึ่งแล้วนะคะ นี่ครับอันนี้มันได้เงินเยอะมากเลยนะคะยังไม่มีคนเล่นนะผมเผลอหน้ากดนี่ครับเราก็ให้พนักงานทำความสะอาดเก็บเงินเองเลยนะครับผมแนะนำครับให้เรา ถ้าอยาก AFK นะให้เราซื้อไอ้พวก ลูกจ้างครับเยอะๆก่อนครับ มันก็จะดียิ่งเลเวลเยอะนะมันจะยิ่งทำความยิ่งทำอะไรเร็วขึ้นนะ237 บาทนะครับผมแนะนำก็นั่งเก็บนั่งทำนั่งเก็บทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะก็ได้เงินเยอะแน่นอนเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับ อันนี้เราจะเอาไอ้ตู้คีบเนี่ยให้ได้นะครับ ผมอยากได้มากเลยครับ EP นี้เดี๋ยวน่าจะมีการตัดนะครับตัดแน่นอนถ้าไม่ตัด นานแน่นอน 4-3 ชั่วโมงนะครับ นานแน่ไม่ต้องนานอ่ะไม่เชิงว่านานอ่ะนานแน่นอนอ่ะ แหลกมาก แล้วของทองใช่ไหมพวก VIP จะเข้าใช่ไหม ใช่นะครับ พวกดับเพลิงไม่เห็นเข้าเลยนี่ครับดับเพลิงเข้าแล้วเนี่ยเห็นปะครับ ดูนะ มันจะเพิ่มเมื่อไหร่5 บาทนะครับมันจะเพิ่มเงินหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ 2.35มันเพิ่มเงินนะครับหรือว่าอะไรเนี่ยมันเพิ่มไหมครับ หรือว่าอะไรครับ อันนี้ผมไม่รู้อะครับเดี๋ยวผมค่อยหาเก็บข้อมูลมาอีกทีแล้วกัน มันจะมีลูกค้า VIP แน่นอนนะจากที่ผมไปดูจากห้องคนอื่นมานะมีลูกค้า VIP แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าแบบว่าที่เราซื้อมานะครับแต่ลูกค้า VIP มันให้เงินเยอะแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเดามั่วเดาผิดนะครับแต่มันให้แน่นอนอ่ะเหมือนเลเตอร์ลองไทคูนนะครับ เราก็นั่งเก็บไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเราก็นั่งเก็บไปนะครับนั่งเก็บไปเรื่อยๆนั่งเก็บไปอย่างนี้ นะครับ ผมแนะนำนะอย่าเพิ่งไปซื้อตู้อย่าเพิ่งไปซื้ออะไรนะถ้าอยากจะทำอยากจะซื้อตู้จริงๆนะให้เรามาซื้อลูกให้มาซื้อ worker เนี่ยครับซื้อ พวกอะไรวะ work นะครับ work นะครับเราต้องซื้อก่อนนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เก็บเงินเร็วนะครับเก็บเงินเร็วมากเลยนะครับกดซื้อไปเลย แล้วก็ ไอ้ดำหายไอ้ดำไม่อยู่อ๋อนี่ แล้วก็รอให้ level up นะครับ นี่ครับ เลเวล ต่อไป 2,500 นะครับนี่อ้าว level up แล้ว560โอเคนะ ผมว่าเราน่าจะ ไป ตู้อันนี้ได้ยัง650 30ใช่ไหมครับคุณอันนี้400นะคะ เดี๋ยวค่อยยุ่งเกี่ยวกับกาชาปองก่อนนะกาชาปองนี่เรายังไม่ ยุ่งนะอย่าเพิ่งยุ่งนะครับ ถ้าสมมตินะครับผมขอคิดก่อนนะยาวอะไรเดียว ขอดูก่อนนะ ผมว่าผมเก็บตังค์ซื้อไอ้นี่ดีกว่า650 บาทนะครับ อีก100เดียวแน่นอน คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่16 นาที15 นาทีเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าผมอาจจะนานนะประมาณ 10-20 นาทีน่าจะได้นะครับ โอเคนะฮะได้แล้วหรือเปล่า อีกบาทเดียวอีกบาทเดียวโอเคได้แล้วนะครับ <laughs> อีกบาทเดียวยังจะเอาเนาะแทนที่มันจะมีแบบว่า ลดนะ เอ้า ผมดูผิดปะวะ เฮ้ยทำไมผมดูเป็น650วะ ซื้อได้อันเดียวนะครับซื้อเลยนะครับไปนะครับ อัปเกรดเนี่ยมันก็อัปเกรดได้ทุกอย่างเลยนะเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตู้ทองอะไรพวกนี้นะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่ามันจะเก็บเงินได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูกันครับ นี่ครับเก็บเงินได้7 บาทนะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าเราอัปเกรดไปนะครับยิ่งอัปเกรดนะครับมันจะไม่ได้เงินเยอะนะครับมันจะได้แบบเนี้ยครับได้เงินเท่าเดิมนะครับแต่แค่แตกจากปกตินะเนี่ยปกติจะเก็บได้7 บาทแต่ถ้าเรายิ่งอัพเป็นตู้ทองตู้อะไรพวกนี้มันเก็บได้70นะครับเนี่ยครับ เนี่ยมันจะเก็บเป็น3 บาทนะเอ้ยมันจะเก็บ7 บาทนะครับเนี่ยเห็นปะ ผมขอรีมูฟไอ้นี่ออกก่อนนะครับโซฟาเนี่ย ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ จากดูน่าจะไอ้นี่มากนี่นะ7 บาทนะครับถ้าเราอัพไปนะมันจะไม่ได้เงินเยอะนะครับผมขออภัยด้วยนะ มันจะไม่ได้เงินเยอะนะแต่แค่แต่ ใช่ป่าวะโอ้ยผมลืมอีกแล้ววะ เอ้ยผมไม่แน่ใจวะ อ่ะตืดตืดไปเลยไปไปไปตืดตืดอะเอฟเฟกต์มาเลยนะโอเคเอฟเฟกต์มาเลย โอเคนะ โอเคนะ แล้วก็ซื้อตู้เกมมาแล้วนะ4 ตู้นะครับ4 ตู้ครับแป๊บนึงนะครับ4 ตู้4 ตู้ใช่ไหมครับ นะครับเราก็กดไปเลยนะ เราจะซื้อตู้ไอ้นี่นะครับเราจะซื้อตู้ทองมาอีกสักตู้หนึ่งนะครับจะได้ร้านเราจะได้เงินเร็วๆนะครับ คลิปนี้เปิดร้านดีมากนะ แล้วก็กดนะครับกดแม็กนะครับปั๊บได้มา8 ตู้แล้วนะเปิด8 ตู้นะครับไม่ใช่8ไอ้นั่นนะ ไม่ใช่8 <laughs> นั่นนะครับ อย่าเข้าใจผิดกันเด้อเข้าใจแล้วเข้าใจถูกแล้วเครื่องบินเลย นี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะแล้วก็อัปเกรดอีกรอบนะครับเนี่ยครับเราทำแบบนี้ไป หลายๆรอบอะครับจนครบตู้ทองครบ10อะครับ แล้วเราก็ค่อยมาเปลี่ยนนะครับเนี่ยครับแล้วก็เป็นอะไรแบบนี้ อ๋อ ยิ่งอัพนะครับมันก็จะยิ่งได้เงินเยอะนะครับต่อไปจะ35 บาทนะครับเอ้ยถึงว่าได้นะครับ เอ้ยได้นะครับผมเข้าใจแล้วนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่มีอะไรฟืดๆนะครับไม่ได้เป็นไรนะครับแค่ไม่สบายเฉยๆนะครับไม่เชิงว่าไม่สบายนะครับ แสบจมูกนะครับ โอเคนะครับ เราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าก็นานแล้วนะครับ19 นาทีนะครับเดี๋ยวค่อยเจอคลิปต่อไปในคลิปต่อไปเป็นอะไรหรือว่าจะเป็นเกมนี้ต่อนะครับเพราะว่าอัดเกมนี้นานนานแน่นอนนะครับเพราะว่ายังมีอะไรให้เล่นอีกมากมายนะมันอาจจะมีเงินเพิ่มขึ้นมาแน่นอนเพราะว่าอาจจะไปเล่นนอกจอก็ได้นะครับเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้นะครับ แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรก็รอรับชมรับฟังรับ แหกตาแหก หูดูได้เลยนะครับ ก็ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้มีคำหยาบหรือเปล่านะก็ขออภัยด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ไปแล้วนะครับ